สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่อง ขนมครกศศิมามื้อนี้มาพ้อกันอยู่ทงไฮ่ทงนาพาพี่น้องมาเยี่ยมเกษตรบ้านทุ่งเพิ่น ก็มาเยี่ยมเพิ่นเรื่อยๆครับ มาประจำละ เพราะว่ามานี่แล้วมันรู้สึกว่ามัน มีความสุขนะครับ มันมีแนวให้เบิ่งหลายอย่าง มีกบ มีปลา มีเป็ด มีไก่ มี โอ้ยเพิ่นเลี้ยงหลายอย่าง มีกบน้อยรุ่นหนึ่ง มีกบน้อยรุ่นนี้เพิ่นเพาะใหม่เพิ่นเหลี่ยมยาบๆอยู่โอ้ยตาสะอ่อนคือหยังเพิ่น เตือนซ่อนคือหยัง นี่รุ่นน้อยเพิ่นเพาะเอง เพิ่นก็ เลี้ยงมาหลายรุ่นแล้วล่ะครับ แต่ว่ารุ่นนี้เพิ่นฝึกเพิ่นหัดเพาะเองก็ได้ผลอยู่ ผมก็สิได้มาเรียนนำเพิ่นนี่ละ ต่อไป พุ่นอันนี้แม่พันธุ์เพิ่น ได้ยินข่าวว่าเพิ่นเอาเป็ดมาเพิ่ม มาเบิ่งเป็ดเพิ่นจักหน่อยก่อน อยู่ไส ยินข่าวว่าเอาเป็ดมาเพิ่มใหม่มาเบิ่งกันเอามาหลายปานใด คุณเด้อพี่น้อง อุ้ยบ่อึดแนวเบิ่งพี่น้องพุ่นปลาหยาบๆอยู่พุ่น โอ้พุ่นเป็ดพุ่นพุ่นพุ่น เป็ดเป็ด เดี๋ยวเบิ่งปลาก่อน ปลาคือสวดสวดอยู่ไส โอ้ยกระชังนี่ปลาหยังไงนะ
อันนี้ปลาเข็งปลาเข็งเนี่ย
โอ้ปลาเข็งใหญ่ปานใดแล้ว
เดือนกว่าแล้วทัดกะสิประมาณทำ3 นิ้วนี่ละว่านี่จับขึ้นมาเบิ่งอยู่
ปลาเข็ง ปลา เข็งปลาเข็งพันธุ์ใหญ่เขาบ่
แม่น ปลาหมอชุมพรน่ะ
หมอชุมพร บ่อนหยาบๆอยู่พี่น้องจะสะออน อันกระชังใหญ่ปลาหยังก็กระชังใหญ่
กระชังใหญ่น่ะปลาคอ
ซ้ำนิ้วมือไป
กะ ใหญ่กว่าฝ่ามืออยู่ดอก
พี่น้องเป็ด
ก็ส่วนมากก็ซ้ำฝ่ามือใหญ่กว่าฝ่ามือแน่หน่อยหนึง
ใหญ่ซ้ำฝ่ามือล่ะติ
ใหญ่ซ่ากว่าไอ้ใหญ่ซ่ากว่าปลาเข็งอยู่
โอ้ ยินข่าวว่าเป็ดมาเพิ่มอีกมาหลายปานใด โอ้ยพี่น้อง
บ่ได้นับเบิ่งกับกะประมาณ ว่ามันว่า60ล่ะรวมทั้งหมู่เก่าหมู่ใหม่นำ
โอ้อันนี้ เพิ่นเพิ่งเล่นน้ำขึ้นมาตัวนี้
เออ กำลังเล่นน้ำแล้ว
โอ้ย มันก็เหมาะปานหยังแล้วนี่สาน้ำ ผักบุ้งครับผักปอดมุนอุ้ยปุ้ยเลย <laughs> โอ้นั่นปลาคอ ซ้ำนิ้วมือแล้วนี่ ซ้ำ ตัวใหญ่ซ้ำปมือแล้ว
ตัวใหญ่น่ะก็มีมันบ่ไอ้นี่กันมันบ่ไอ้เสมอปานใดดอก
บ่อึดแนวเบิ่งพี่น้องโอ้ยเข้ามานี่จักสิเบิ่งหยังแหน่พุ่นเป็ดก็หลายเป็ดก็ ประมาณ60ตัวแล้วเพิ่นว่า โอ้สดชื่นดีครับเนาะเพิ่นได้เล่นน้ำเนาะ กินอาหารแล้วไปแล้วนี่
ยังเลย
มันได้เล่นน้ำล้อมโน่นนี่ล้อมแล้วแม่นบ่
ไอ้ล้อมต้านนั่นน่ะคือเก่าหั่นล่ะล้อมต้านไอ้ อวนทะเลนั่นล่ะอวนเก่า
หมายถึงปล่อยเป็ดได้แล้ววันเท่านี้
เออ แต่ว่าปล่อยกับของก็ต้องเฝ้าคือเก่านั่นล่ะ
แม่น
เพราะว่าคันมันเห็นมันบูเลยล่ะซุมหมู่
มัน คันมันเห็นตะข่ายส่ำนี้เอาบ่อยู่เด้
โอ้ยเอาบ่อยู่ดอก
ถึงปล่อยเฮาก็ต้องเฝ้า ข้อยเห็นคอกเป็ดน้อยข้อยอยู่บ้าน มันกัดขาดเลยแหมจนได้หาตะข่าย
เออ นั่นแล้วล่ะ
จนได้หาตะข่ายมาเฮ็ด
แต่ว่าหาสังกะสีมาปิดไว้ทางนั้นเพราะว่ามันแล่นเล่นทางหุ่นหลายเพราะว่ามันเห็น
ช่วงนี้หมาลงมาทงหลายๆแม่นแท้คันเจอทีมหมาป่าอยู่ข้างวัดป่านั่น
เออ
มาเป็น10เด้ มาเป็น10เลยเด้
พวกมันนั่นเส้นมันสิออกกลางคืนน่ะหมาทางนั้นวัดป่า
กลางเว้นก็ออก
บ่
เออ มันมาเป็นฝูงเลยมาเป็น10บางเที่ยว่ามัน20พุ่นล่ะ มาทางเห็นยามแลงเห็นมันมาทาง
อืม
สลักใดนี่ คันมันเห็นมาเห็นจังซี่นี่บ่ได้เด้นี่
โอ้ยมันสิย้านคนบ่คันมันเห็นจั่งซี้
มันบ่ย้านคนเด้ อุ้ยเป็ดงามๆพี่น้องสะอ่อนมัน
ไอ้ ป้าเพิ่นซื้อไข่มาฟักอีกตัว
บ่
เออ นี่รุ่นฟาร์มเดียวกันกับฟาร์มมัน ฟาร์มที่หมูตัวใหญ่โตอันเอามาฟักก่อนไหม
อืม
เนี่ยจะสังเกตโตมันบ่
อันใหญ่พิษหูพิษตาเร็วเนาะ
โตบักใหญ่เด้แต่ว่าขนอุยยังยังอยู่
อืม
มันยังเป็นขนอุยยังเป็นขนเป็ดน้อยอยู่
คนละฟาร์มบ่
คนละฟาร์มอันน
อื
ี้
ม
สั่งมาจากเชียงใหม่หมู่นี่ หมูตัวใหญ่ๆนี่หมูนั่นเห็นบ่นี่หมูขนอุยใหญ่ๆ
หมู่เอามาหลังนี่สิบ่ทันรุ่นก่อนแม่นบ่
แม่นหมูเอามาหลังนี่มันอยู่ร้อยเอ็ด
อืม
อันหมูที่สั่งมาเนี่ยมาจากเชียงใหม่แต่ว่าเพิ่นสั่งมาอีกชุดหนึ่งเพิ่นว่า เพิ่นเห็นมันโตใหญ่ดีเพิ่นก็เลย สิสั่งมาอีก
อู้ยจะสะออนพี่น้องเพิ่นเล่นน้ำแล้วเพิ่นขึ้นมาใส่ขนเพิ่นสวดๆอยู่เพิ่น บัดนี้ก็อยู่ในป่าหญ้านี่ก็แล้วเลยล่ะบัดนี้เอิ้นไปกินเหยื่ออยู่พุ่นจักสิไปบ่ไป
ถึงว่าสิตัดออกให้มันเป็นแปลนจักหน่อยเนี่ย มันสิ โค้มไปโค้มมามันก็สิ แต่เปเล็ดเปียดเบิดเลยเท่ามึง
โอ้ยมันจะโตงามพี่น้องมันสดชื่นปานหยังแล้วมันได้เล่นน้ำเนาะ
เออ
เฮ้ยจะสะอ่อนครับ กินหัวอาหารเด้อบาดนี่ปานลงสีหน่อย
เออ
<laughs> เอ้า
ได้เข่าได้หยังมาผสมกันเนี่ย
อืมเอาเศษอาหารเฮาผสมน้ำเนาะ
เออสิมาใส่แต่หัวอาหารเนี่ยว้ายตายทนแล้ว นี่แหละปล่อยลงสาสิแหละมันขุ่นเลยแน่มันห้าม
เออ
ห้ามกินบักหอย
มันบ่เปลียงอาหารดอกครับมันมีสาให้ลงจังซี่มันก็กินผักกินหอยกินหยังไป
เออ
พุ่น
หอยน้อยกำลังหลายเลยข้างๆ
คันมีหอยคันนี่บ่เหลือเด้นี่
เชอรี่น้อยแหละเต็มเลย
อืม หอยคันหมู่หน่วยนี่น้อยแหลมๆแหน่ม่นแหน่
เนี่ยว่าดึงไงผักมันออกจากปลาเนี่ยมันหนาปวดว่า
เอาล่ะพี่น้องมื้อนี้สายแล้วสิได้กลับเข้าไปทำงานแล้วบัดนี้มื้อหลังจังสิมาเยี่ยมเพิ่นใหม่
พูดลาย
มื้อหลังยังสิมาเยี่ยมเราใหม่สำหรับมื้อนี้ก็สายแล้วเดี๋ยวสิเข้าไปทำงานแล้วผม สำหรับคลิปนี้ให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแห้งสุผู้สุขคน ก็อย่าลืมเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจซอยผมต่อไปด้วยครับเด้อสำหรับคลิปนี้สำบายดีสุผู้สุขคนคลิปหน้าพ้อกันสำบายดี สวัสดีครับ